ครับผม ตัวนี้โชว์เด้อครับเด้อ ครับผม พ่อพันธุ์ครับผม เจ้าทองเก้า นี่ครับผม ควาย 17 เดือนครับผม โอ้ 1 ปี 7 เดือน ควายน้อยอยู่เด้อครับเด้อ อยู่ที่ความสูงครับผม 146 ครับผม 146 ครับ ว่าจะออกไปงานห้วยแถลงเด้อครับเด้อ ยังทำตัวบ่ทันได้พร้อมครับผม งานหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม อนาคตพ่อพันธุ์ครับผม นี่ครับผม ปี 7 เดือน แข้งขาใหญ่ดีเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม อากาศบรรยากาศแรงๆ ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวแรกเด้อครับเด้อ ตัวที่บ่าวโจสิเปิดราคาครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นตัวแรกเด้อครับเด้อ ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม น้องกำไล ความสูง 139 ครับผม เป็นควายแม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม นี่ครับ ชมบั้นท้ายครับผม ท้ายหมน ท้ายมะนาวตัด สถานะตอนนี้ครับผม ท้องกับช้างอุดรเนี่ย 6 เดือนเลยเด้อครับเด้อ อัลตราซาวด์เรียบร้อย มีใบมีหลอด นี่ครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาก่อนครับ น้องกำไล ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ควายเพิ่งจะได้ 3 ปีนิดๆ เด้อครับเด้อ อายุ 3 ปีนี่ แข้งขาใหญ่ดีนะครับ เอฟซีครับผม เอิกบักพร้าวใหญ่ดี อ่องผูกโบครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน คอใหญ่คอตันครับ ควายบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ นี่ครับผม น้องกำไล นมสี่เต้าครับผม สวยดี ผสมกับช้างอุดรครับผม มีใบมีหลอด นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ นี่ครับผม มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม ผู้ใดสนใจกะ กิ้งก้างสอบถามบ่าวโจได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรกะ 088-548-8381 ครับผม บั้นท้ายครับผม ท้ายมะนาวตัด เหง้าหางใหญ่ยาวเป็นพั่วเด้อครับเด้อ ตัวนี้ นี่ครับผม ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ 215,000 ครับผม เลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ ขวัญหาบเงินหาบทองครับผม สันปะบูหูใบตองซาดครับผม อ่างใหญ่ดีเด้อครับเด้อ เบิ่งนะครับผม หลังป่านแผ่นๆ รับประกันครับผม นมสีเต้าครับผม นมสวยดีเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้าน กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรกะ 088-548-8381 ครับผม ควายแม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อ นี่ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่เด้อครับเด้อ ประเภทกินหญ้าเนี่ยครับผม ดีเด้อครับเด้อ น้องกำไรครับผม กินโชว์เลยครับผม หญ้าหลายครับ นี่แหละครับผม ตัวแรกน้องกำไร ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้าน ราคาคุยกันได้นะครับเด้อ หรือสิมาชมตัวจริงก็ได้ครับผม ควายบ่มีตำหนิครับ เอฟซีครับผม เบิ่งทุกซอก มีสองกิมพร้อมเด้อครับเด้อ ควายแม่นี่ มีสองกิมครับผม เลี้ยงลูกดีครับผม เพิ่นว่า โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมอีกแม่ลูกครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อ แม่เพชรดำครับผม กับลูกสาว ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม หรือว่าชื่อว่าน้องหมูเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เหง้าหางใหญ่ยาวเป็นพั่ว มีสองกิมครับผม ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้าน มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ ลูกสาวเพิ่นนี่ ชื่อว่าน้องหมูครับผม มีใบมีหลอด นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ ควายได้ 9 เดือนครับผม น้องหมูนี่ เพิ่งสนสะพายวันบ่กี่มื้อนี่ครับผม อันนี้แม่ชื่อว่าแม่เพชรดำเด้อครับเด้อ แม่เพชรดำ สถานะตอนนี้ครับผม ท้อง 7 เดือนแล้วครับผม กับก้าวเจริญ มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม นี่ครับผม มีใบมีหลอด ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามบ่าวโจได้เด้อครับเด้อ บั้นท้ายแม่เด้อครับ ได้ลูกสองตัวแล้วครับผม ตัวที่สองในท้องเด้อครับเด้อ ตัวที่สองอยู่ในท้องครับผม กินเก่งเลี้ยงง่ายครับผม ผู้ใดสิมาชมตัวจริงก็ได้เด้อครับเด้อ บ้านหมอไต้ครับผม ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้าน แม่กันในท้องก็มีใบมีหลอด ตัวนอกก็มีใบมีหลอดเด้อครับเด้อ ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับผม โคมนี่บ่าวโจจะเปิดราคาอยู่ที่ 185,000 ครับเด้อ 185,000 ครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ ตาเตี้ยมเขี้ยมจ้ำชัดเจน เอิกบักพร้าวใหญ่ หม่องใดมีหญ้าหลายก็นี่กะครับผม นี่ครับผม ลูกสาวเด้อครับเด้อ เพิ่งสนเขาครับผม ได้ 2-3 มื้อครับผม ได้ 3 มื้อนี่ครับ นี่ครับผม เอฟซีนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม แม่ลูกครับผม ลูกสาวเบิ้มพันล้าน มีใบมีหลอด อายุ นี่ครับผม ปล่อยเชือกโลด นี่นะ กริ๊งกรางสอบถามได้เลยครับเด้อ 185,000 ครับผม แม่ลูกเด้อครับเด้อ ลูกสาวเบิ้มพันล้าน นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม กริ๊งกรางสอบถามได้ครับผม คันสั้นก็เท่านี้แหละครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ มาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชม สวัสดีครับ